รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เสียงเงียบ ไม่มีควัน รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม รูปทรงโฉบเฉี่ยว ใช้สีพิเศษ มาพร้อมกับเบาะหนังขนาดใหญ่ นั่งกระชับขับถนัด มีช่องเก็บของหน้ารถ มีปุ่มปรับความเร็วได้สามระดับ ปุ่มเปิดปิดไฟหน้า สวิตช์เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟสูงต่ำและแตรรถ รุ่นนี้ตัวรถมีระบบสัญญาณกันขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงาน มาพร้อมกับรีโมท สตาร์ทแล้วเสียงเงียบ มีดิสเบรกด้านหน้า ล้อยางเติมลมทั้งหน้าและหลัง มีโช้คคู่สำหรับซับแรงกระแทก ขี่ง่ายขับสะดวกคล่องตัว ไปได้ทุกที่ช่องเก็บของใต้เบาะนั่ง ขนาดใหญ่ ใส่ข้าวสารถุง ห้า กิโลได้เลยนะคะ สะดวกสบาย ชาร์จไฟบ้านตอนไหนก็ได้ ประหยัดพลังงาน เสียบตอนไหนก็ชาร์จทันที รถรุ่นนี้ให้แบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบ โวลต์ กำลังมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ เปิดสวิตช์ไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา แสดงผลทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ขับขี่ก็ง่าย ไม่ว่าวัยไหนก็ขับได้ ความเร็วได้ถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมมอเตอร์มีขนาด หนึ่งพัน วัตต์ แบตเตอรี่ที่ หกสิบ โวลต์ ขับง่าย ขี่คล่อง สะดวกสบาย แถมประหยัดพลังงาน เสียบปลั๊กเมื่อไหร่ ก็ชาร์จได้ทันที